สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับอีเวนต์ของ Treasure Map กับอีเวนต์ใหญ่ครับประจำเดือนครับได้มาเลยครับ ซึ่งอีเวนต์ของ Treasure Map เดือนนี้ครับผมแนะนำนะครับว่าทุกคนนะครับควรจะเก็บแต้ม ให้ได้นะครับขั้นต่ำครับอยู่ที่อ่าสองล้านแต้มนะครับ เพราะสองล้านแต้มนะครับคุณก็จะได้โมเลียอัพเต็มและก็จะมีกุญแจนะครับกุญแจปลด limit break ของโมเลียนะครับให้มาเนาะ แนะนำนะครับว่าขั้นต่ำอยู่ที่สองล้านแต้มนะครับ ส่วนอาโลกใหม่ครับ New World นะครับหรือเรือทองนะครับเรือทองสูงสุดสิบล้านครับ อ่า Grand Line ครับหรือเรือสีเงินนะครับสูงสุดก็อยู่ที่สิบล้านนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่เรือไม้นะครับอิสบูนะครับก็อยู่ที่ สิบล้านครับเช่นเดียวกันนะครับ ทองไม้เงินนะครับสิบล้านเหมือนกันหมดนะครับแต่ของรางวัลนั้นของเรือทองก็จะได้มากกว่าเรือของไม้หรือเรือเงินนะครับ บอสลับโมเลียครับ เงื่อนไขของด่านนะครับก็คือ อ่าสีเขียวนะครับสีฟ้าสีม่วงนะครับเวลาไม่ตายก็จะไวขึ้นแปด turn รองบอสนะครับก็จะมีการครับทำ damage ใส่เราครับเลือดหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมน เพิ่มเวลาไม่ตายครับแถวกลางนะครับเพิ่มขึ้นไปห้า turn buff เกราะหกเหลี่ยมกันการลดเกราะนะครับแล้วก็ถ้าหากรองบอสตายครับ พอรองบอสตายปุ๊บจะสุ่มดีดนะครับสองตัวแถวล่างครับออกไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวแถวล่างเนี่ยจะถูกดีดออกนอกเกมไปหนึ่งตัวนะครับแบบสุ่มนะ ส่วนบอสใหญ่นะครับบอสใหญ่ก็จะมีการล็อกโซ่แถวกลางแถวล่างสี่ turn หากมีอาบิลองเต็ม max ก็เหลือแค่หนึ่ง turn อ่าลดโจมตีห้า turn ลดค่า chain ห้า turn ลดโจมตีแบบล็อกค่า chain อีกห้า turn ซึ่งอันนี้นั้นจะต้องทำค่า chain สูงกว่า หนึ่งจุดห้า เท่านะครับถึงจะมีถึงจะมี damage มากขึ้นนะครับมันล็อกอ่าลดโจมตีแบบล็อกค่า chain อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะต้องมากกว่า หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็จะมี buff หกเหลี่ยมการการลดเกราะเนาะ ซึ่งด่านของบอสนะครับเน้นย้ำนะครับว่าด่านของบอสนั้นห้าม buff โจมตีและ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ต่อหน้าบอส ถ้าหากคุณ buff ไปคุณจะเจอกับการใบกับตันสิบ turn สุ่มดีดออกไปสองตัวแล้วก็ล้าง buff ออกทั้งหมดนะครับ ซึ่งคำว่าห้ามนั้นก็คือห้ามใช้ไม้ตาย buff โจมตีและใช้ไม้ตาย buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ต่อหน้าบอสแต่คุณสามารถกดเปลี่ยนตัว buff ได้ support buff ได้ super type super class buff ได้เหมือนกันครับแค่ว่าห้ามกดไม้ตาย buff โจมตีและไม้ตาย buff ล็อกค่า chain ต่อหน้าบอสนะครับ เน้นย้ำนะ ส่วนทีมนะครับก็จะมีประมาณนะครับกัปตันก็คือจะเป็นบิ๊กมัมครับ บิ๊กมัมหกดาวครับสีม่วงครับ support จำเป็นนะครับก็คือจะเป็น พุดดิ้งจางครับพุดดิ้งจางห้าดาวของกาชานะครับ เอามาเพื่อล้าง buff โซ่นะครับหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีเบอร์เจครับห้าดาวของกาชานะครับ แล้วก็เปโลครับเปโลนี่ผมใส่มาเพื่อเอาเพิ่มแต้มเฉยๆนะครับ เปโลเนี่ยถ้าหากคุณปลด limit นะครับก็จะมี skill อันนี้ การการถูกดีดออกนอกเกมนะครับ มันการโดนดีดนะ แล้วก็อาโอโรจิครับโอโรจิตัวฟรีนะครับบอสตัวฟรีนะ ซึ่งตัวนะครับเอามาเพื่อล้าง buff ลดโจมตีสาม turn แล้วก็ตัวมันนั้นก็มี skill ในการการโดนดีดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นครับถ้าหากรองบอสตายไปรองบอสสุ่มดีดออกไปหนึ่งตัวทีมนี้จะไม่โดนดีดนะครับ เพราะทั้งเปโลทั้งโอโรจินั้นมีการกันโดนดีดออกนอกเกมนะครับทั้งคู่นะ และไคโดครับไคโดนั้นผมใส่มาเพื่อเพิ่มแต้มและก็ใส่มาเพื่อ support ครับ ใส่ support ของไคโดครับก็คือจะเป็นไอ้เจ้าเพจวันครับเพจวันห้าดาวของกาชา เพจวันนะครับ support ก็คือสามารถล้าง buff ลดโจมตีได้สอง turn เพจวันล้างสอง turn โอโรจิล้างสาม turn รวมกันกลายเป็นห้า turn หรือถ้าหากคุณไม่มี support เป็นเพจวัน จะใช้เป็นลูฟี่ครับ ลูฟี่ตัวฟรี Treasure Map ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ แต่มันก็ต้องวัดดวงเนาะถ้าหากลูฟี่นี้ ถูกดีดออกนอกเกมไปคือจบนะครับ ซึ่งถ้าหากลูฟี่โดนดีดนะครับมันมีเทคนิคนะครับ จังหวะที่คุณรู้ว่าลูฟี่โดนดีดเนี่ยให้คุณปิดเกมเปิดใหม่ มันก็จะสุ่มดีดใหม่อีกรอบเนาะ ผมขี้เกียจในการปิดเกมเปิดใหม่ไงผมเลยใช้เป็นโอโรจิแทนเพราะมันสามารถกันการโดนดีดนะครับ เน้นย้ำนะครับถ้าคุณไม่มี support เป็นเพจวัน ใช้ลูฟี่อาฟรีแทนโอโรจิได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องระวังในการโดนดีดนะ ส่วนไอ้เจ้าเบอร์เจถ้าหากไม่มีตัวละครที่สามารถลด cooldown ของ skill อื่นๆเอามาแทนได้เหมือนกันนะครับคือทีมนี้หลักๆนะครับหลักๆก็คือจะเป็นเพื่อนของหนวดดำใหม่แล้วก็กัปตันบิ๊กมัมแล้วก็ไอ้เจ้าโอโรจิในการล้าง buff ลดโจมตีประมาณครับแค่นี้นะ ส่วนแถวกลางเนี่ยเบอร์เจแล้วก็ไคโดเนี่ยจะกดไม่ตายก็ได้หรือไม่กด ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนก็คือจะเป็นไอ้เจ้าหนวดดำร่างใหม่นะครับ ส่วนบิ๊กมัมถ้าหากไม่มีใช้เป็น หนูยามาโตะคู่กับ S ก็ได้ ซึ่งถ้าหากคุณใช้คู่นั้น ทีมนี้ก็ไม่ต้องใช้ support ในการล้าง buff โซ่นะครับ เพราะคู่นั้นสามารถล้าง buff โซ่ได้เนาะ หรือจะใช้กัปตันเป็นคิดใหม่ครับ คิดม่วงใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีมบอสลับก็มีประมาณนี้เนาะ มาลุยกันเลยครับ ลืมบอกนะครับว่าอาบีลองนั้นต้องมีการกันล็อกโซ่ที่เวลสามนะครับ หรือถ้าหากคุณมีไอ้เจ้าลูกน้องของคิดอะ ที่เป็นตัวละครคู่นะครับไอ้เจ้าฮีทกับอ่าฮีทกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอามาใส่แทนโอโรจิหรือเจ้าเปโลได้เหมือนกันนะครับเอามาเพื่อล้าง buff ได้อยู่นะ หรือจะเป็นแครกเกอร์สีม่วงก็ล้าง buff ได้เหมือนกันนะครับ รองบอสนะครับก็เจอกับการเปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนแต่พอดีแก้วตอนนี้นั้นคือแก้วขนมก็เลย ไม่โดนเปลี่ยนออกนะครับ ตรงนี้ให้กดไม่ตายของตัวดำครับ ตัวดำหกดาวใหม่นะซึ่งตรงนี้นั้นต้องกด Perfect สองครั้งขึ้นไปนะครับเน้นย้ำนะครับกด Perfect ให้ได้สองครั้งขึ้นไปนะ แล้วก็ skill Super ไทครับ buff โจมตีครับและให้กดโจมตีไปครับเน้นย้ำนะครับกด Perfect ให้ได้สองครั้งขึ้นไปนะ พอบอสตายครับก็จะสุ่มดีดออกไปนะครับสุ่มดีดแถวล่างหนึ่งตัวนะแต่ โรจิแล้วก็เปโลไม่โดนดีดนะครับ บอสใหญ่ครับก็คือจะเป็นโมเลียนะครับโมเลีย ล็อกโซ่ครับแถวสองแถวสามครับสี่ turn อาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือ หนึ่ง turn support ของพุดดิ้งจังทำงานครับล้าง buff โซ่ออกไปครับ แล้วก็เป็ดวันครับล้าง buff ลดโจมตีครับสอง turn นะครับ ซึ่งตรงจุดนะครับให้กดเออลืมไปต้องลด cooldown นี่นะต้องลด cooldown ของโอโรจินะครับก็ เบอร์เจครับลด cooldown ไป ก็หาตัวละครอะไรก็ได้ที่สามารถลด cooldown ได้นะเอามาแทนไอ้เจ้าเบอร์เจได้เหมือนกันนะครับ ได้นะ แล้วก็เออใช้ skill ของ พิกมัมครับ buff ก่อน โอโรจิครับล้าง buff ลดโจมตีครับ แล้วก็ super card ของตัวดำครับ เห็นไหมครับ super card buff โจมตีได้แต่ห้าม ใช้ไม้ตาย buff โจมตีนะครับ buff หมดก็กดโจมตีไปครับ ทีมบอสลับก็มีประมาณนี้ครับ รองบอสครับตัวแรกครับก็คือเจ้าช็อตนะครับ เงื่อนไขครับก็คือ ทุกตัวครับเวลาไม่ตายก็จะไวขึ้นห้า turn นะครับบอสนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแก้วแถวบนเป็นแดงกลางเป็นฟ้าล่างเป็นเขียวนะครับแล้วก็จะล็อกแก้วนะครับแบบกดกู๊ดหนึ่งครั้งนะครับ มีการปิดไม่ตายครับทั้งหมดนะครับสาม turn แล้วก็จะ buff เกราะ barrier ครับ perfect สามครั้งสอง turn buff เกราะสีฟ้านะครับสาม turn นะครับ ทีมกัปตันครับก็คือจะเป็นโอเด้งครับโอเด้งห้าดาวบวกตัวฟรีนะครับ เพื่อนก็คือจะเป็นโรเจอร์ห้าดาวบวกตัวฟรีนะครับเหมือนกันนะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะครับเพื่อน โรเจอร์กัปตันเราเป็นโอเด้งนะครับ แล้วก็จะมีเลลี่ครับเลลี่บอสตัวฟรีนะครับ อ่าแล้วก็ลูฟี่ครับบอสตัวฟรีครับ แชงครับตัวฟรีครับของ Treasure Map ครับทีมนี้นั้นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งรองบอสด่านนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับตีๆไปเลยไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับ กดแค่ไม้ตายโรเจอร์ไม้ตายโอเด้งแล้วก็ไม้ตายของเลลี่และกด super ไทของโรเจอร์โอเด้ง จบนะครับ ง่ายๆด่านเนี้ยไม่ต้องคิดมากครับ ทั้งหมดก็คือตัวละครฟรีเนาะ หลักๆของด่านนี้ก็คือล้าง buff ปิดไม้ตายล้าง buff เกราะสีฟ้าออกไปก็พอนะครับ บอสนะครับไอ้เจ้าช็อตนะครับ ล็อกแก้วทั้งหมดแบบกดกูดเนาะแล้วก็ปิดไม้ตายสาม turn ไม้ตายเลลี่ครับ ล้างออกไปแล้วก็กดไม้ตายของ โรเจอร์ แล้วก็กด super ท้าย super card ของโรเจอร์แล้วก็ของโอเด้งนะครับ แล้วก็กดไม้ตายของโอเด้งด้วยนะครับทำการล้าง buff เกราะ barrier เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ลองบอสครับ รองบอสครับตัวต่อไปนะครับเงื่อนไขครับก็คือ ตัวนะครับสีม่วงเหลืองฟ้าครับเวลาไม่ตายก็จะไวขึ้นห้า turn บอสใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแก้วแถวขวามือนะครับให้กลายเป็นแก้ว ที เอ็น ดี ซ้ายมือเป็นแก้วแพ้ทางสี แล้วก็แถวบนนะครับก็จะเพิ่ม cooldown ของ skill เพิ่มเติมขึ้นไปหนึ่ง turn แล้วก็จะมีการ buff โจมตี buff เอฟเฟกต์แก้วให้เรานะครับซึ่งเป็น buff ที่ไม่ดีเพราะมี damage แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็จะมีการ buff เกราะสีรุ้งนะครับห้า turn นะครับ ทีมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นคิลเลอร์ครับคิลเลอร์บอสตัวฟรีนะครับ แล้วก็จะมีเดบองครับเดบองก็บอสตัวฟรีนะครับเอามาเพื่อล้าง buff โซ่ส่วนคิลเลอร์ล้าง buff เกราะสีรุ้งนะครับ แล้วก็คาเวนดิสครับคาเวนดิสตัวฟรีของ Treasure Map เอามาเพื่อล้าง buff ดีๆออกไปและก็ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วนะครับ แล้วก็ซีซ่าครับซีซ่านั้นเอามาเพื่อเพิ่มแต้มเนาะแล้วก็ buff ได้ด้วย แล้วก็ไอ้เจ้ามิงโก้ครับมิงโก้เอามาเพื่อล้าง buff โซ่นะครับ เดวอกผมเอามาทำไมนะ ลืม เดวอกอ้อเดวอกเอามาเพื่อทำการลด cooldown นะครับมิงโก้ทำการอ่าล้างโซ่เนาะทีมก็มีประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับ ก็ด่านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็แค่ตีไปเนาะสำคัญก็คือ กดไม่ตายทั้งหมด <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ ทีมนี้ก็ตัวฟรีทั้งหมดนะครับเมนโก้ก็ฟรีนะ คาวดิสเนี่ยมันคือตัวละครฟรีของ Treasure Map นะครับก็เพิ่งได้เอามาใช้เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรเก่านะครับ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้เขานะ <laughs> คาวดิสนะครับ บอสนะครับก็จะเปลี่ยนแก้วนะครับ เป็นแก้ว ที เอ็น ดี แก้วแพ้ทางสีแล้วก็จะมีการล็อกโซ่เนาะ อ่าตรงจุดนะครับ รู้สึกผมจะ เอามาผิดมั้งเนี่ยใช่ไหม ใช้เดวองนะครับลด cooldown มิงโก้ล้างสอง turn ผมน่าจะจัดผิดแน่ๆเลย เอาถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วซีซ่าล้างอีกสอง turn นะครับ แล้วก็อ้อลืมไปว่าต้องกดไม้ตายของคาวานิก่อนนะครับ เพราะไม้ตายคาวานินั้นมันจะล้าง buff ดีๆออกไปทั้งหมดนะครับ ต้องกดคาวานิก่อนนะ ผมมึนเอง ขอโทษครับการเล่นก็คือกดคาวานิก่อนและกดนอกนั้นทั้งหมดนะครับ <laughs> กดผิดขอโทษครับทีมก็มีประมาณนี้เนาะเน้นย้ำกดคาวานิก่อนนะครับ แล้วก็รองบอสนะครับเดวองนะครับเงื่อนไขครับก็คือ อ่าสีแดงเหลืองม่วงนะครับเวลาไม่ตายไวขึ้นห้า turn บอสก็จะมีการเปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมน buff กันลดเกราะเก้า turn buff ช็อตนะครับสาม turn buff เกราะลุงเกราะฟ้าสาม turn buff ไม่ตายนะครับสิบ turn นะครับกัปตันก็คือจะเป็นอาคาครับอาคาอินุหกดาวบวกครับตัวฟรีตัวฟรีนะเพราะมาแจก เมื่ออ่าสองวันก่อนนะครับที่เป็นอีเวนต์ของ พี วี พี เนาะมันแจกฟรีนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อหนวดดำครับหนวดดำเนี่ยใส่มาเพื่อเพิ่มแต้มเฉยๆนะครับ นามิจังก็ใส่มาเพิ่มแต้มเฉยๆนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้ามิสเตอร์ซีโร่ก็ได้ครับบอสตัวฟรีนะครับเอามาเพื่อล้าง buff ช็อตนะตัวฟรีครับ แล้วก็ลูฟี่ครับเอามาเพื่อ buff โจมตีนะครับตัวฟรีเช่นเดียวกันนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็หลักๆของทีมนี้ครับก็คือ ต้องกด Perfect นะครับ ต้องกด Perfect นะ เพราะ skill ของอาคารเนี่ยจะมี damage ตอนจบ turn ต่อเมื่อคุณกด Perfect นะครับ ถ้าหากคุณไม่กด Perfect เลย จะไม่มี damage ตอนจบ turn นะครับ เน้นย้ำนะ ต้องกด Perfect ให้ได้สักหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นไปนะครับ บอสนะครับ เดวองนะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนช็อตสามเกราะลุงเกราะฟ้าสามนะครับ ไม้ตายของอาคาครับ เปลี่ยนแก้วนะครับ buff effect แก้วนะครับ แล้วก็ล้าง buff เกราะสอง turn ถ้าหากเวลร้อยห้าสิบจะล้างสาม turn นะครับ ถ้าหากไม่มีก็กดสองตัวไปก็จบเนาะ คือไม่ต้องคิดมากหรอก <laughs> กดสองตัวไปก็จบนะครับ แล้วก็กดไม้ตายของ มิสเตอร์ซีโร่ครับล้าง buff ช็อตแล้วก็ลูฟี่ buff โจมตีไป และกด Perfect นะครับ ถ้าหากคุณไม่กด Perfect จะไม่มี damage ตอนจบ turn นะ ตู้ ทีมก็มีประมาณนี้ครับ รองบอสครับสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นชิลิวนะครับ เงื่อนไขครับก็คือ สายของธงนะครับหน้ากากนะครับ แล้วก็สายของกระจกนะครับ เวลาไม่ตายก็จะไวขึ้นห้า turn บอสนะครับก็จะมีการทำ damage ใส่เราครับ เลือดหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม cooldown ของ skill ไม่ตายแถวสองแถวสามเพิ่มไปหนึ่ง turn แล้วก็แถวอของซ้ายมือครับก็จะมีการปิดไม่ตาย ขวามือก็จะมีการ อาช็อตนะครับไอ้แปด turn นะช็อตแปด turn ปิดไม่ตายห้า turn นะครับ ทีมกัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่ครับลูฟี่ limited นะครับ ด่านเนี้ยถ้าหากคุณต้องการจะเล่นง่ายๆนะครับ แนะนำว่าใช้ลอ ลอสีฟ้าใหม่ช่วยได้ หรือหาเพื่อนเป็นลอจะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ support ก็คือจะเป็นจินเบครับ จินเบห้าดาวของกาชาถามว่าใส่มาทำไม เพราะไอ้เจ้าหมอเนี่ย ไอ้เจ้าเปโป้เนี่ย มันสามารถล้าง buff ปิดไม้ตายได้อยู่ที่สอง turn ถ้าหากมี buff เพิ่มค่า chain อยู่แล้ว จะ buff ไปอยู่ที่สาม turn คือมันต้องมี buff เพิ่มค่า chain ไง มันต้องมีเพิ่มค่า chain มันถึงล้างได้สาม turn อ่ะแล้วก็ไอ้เจ้าแชงนะครับ แล้วก็มีฮอกนะครับตัวฟรีเนาะ เอามาล้างปิดไม้ตายอยู่ที่สอง turn นะครับ สอง turn บวกเปโป้สาม turn รวมกันห้า turn พอดีเนาะ แล้วก็จะมีอ่า เมาโก้นะครับเมาโก้นี่คือตัวฟรีเนาะเอามาเพื่อแค่ทำการ buff effect แก้วเฉยๆนะครับ แค่ buff นะ แล้วก็สามสาวเอามาเพื่อล้าง buff ช็อต แปด turn ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีไม่มีสามสาว หาเพื่อนเป็นรอใหม่ซะ ช่วยได้ครับ ทีมก็มีประมาณนี้เนาะ มาลุยกันเลยครับซึ่งจริงๆนะทีมนี้มันจะเล่นให้ง่ายกว่านี้ ก็ได้นะครับคือคุณจะใช้กัปตันเนี่ยเป็น เอส กับหนูยามาโตะก็ได้นะ ล้าง buff ปิดไม่ตายก็ไม่ต้องไม่ต้องล้างแล้วหรือคุณจะใช้หาตัวละครที่สามารถ ล้าง buff ปิดไม่ตายที่ล้างห้า turn เอามาแทน ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ทีมนี้มันดู hard mode ยังไงก็ไม่รู้ คือหาตัวล้างห้า turn นะ ปิดไม่ตายอ่ะเอามาแทนแชงแล้วก็มีฮอกหรือแทนเปปโป้ก็ได้นะครับ คุณก็จะไม่ต้องลำบากแบบผมแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะให้มันลำบากเพื่ออะไร <laughs> คือเล่นง่ายก็ได้อะเล่นง่ายๆก็ได้แต่ก็ไม่เล่นแต่ก็เล่นแบบแนวเนี้ย ก็งงตัวเองเหมือนกันแหละ บอสนะครับชิริวนะครับ ทำ damage มาครับ แล้วก็จะมีการนะครับช็อตแถว ขวามือแปด ปีไม่ตายซ้ายมือห้านะครับแล้วก็เพิ่ม cooldown ของลูกเรือนะครับเพิ่มไปหนึ่ง turn เนาะ ไม่ตายของลูฟี่ครับ ลด cooldown buff เอฟเฟกต์แก้ว จินเบทำงาน เมาโก้นะครับเมาโก้ buff โจมตีสิใช่ไหม เอาเหรอ เออผมจะใส่เมาโก้มาทำซากอะไรวะเนี่ยคือเมาโก้มัน buff เอฟเฟกต์แก้วลูฟี่ก็ buff เอฟเฟกต์แก้ว เอาใหม่ครับแนะนำว่าหาตัวละครอะไรก็ได้ที่ buff โจมตีเอามาแทนเมาโก้ซะผมมึนอะไรของผมเนี่ยนะ ไม่ไม่ตายครับ เปโป้ครับ อ่าใช่เปโป้จะต้องมี buff เพิ่มค่า chain นะครับถึงจะล้างได้สาม turn ถ้าหากไม่มี buff เพิ่มค่า chain ล้างแค่สอง turn นะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ไม้ตายของสามสาวครับ ก็อย่าลืมนะครับหาตัว buff โจมตีเอามาแทนเมาโก้ซะ อย่าทำแบบผม <laughs> หรือหาตัวที่ล้าง buff ได้ห้า turn นะครับเอามาแทนแชง ตาเหี่ยวก็ได้นะครับเอามาแทนนะมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ บอสใหญ่ครับหนวดดำนะครับเงื่อนไขของด่านนะครับก็คือสายธงสายกล้ามหน้ากากนะครับเวลาไม้ตายไวขึ้นห้า turn รองบอสเปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วมืดมน buff โซ่แถวกลางแปด turn หากมีอาบีลองเต็ม max ก็เหลือแค่ห้า turn นะครับแล้วก็จะมีการ buff ช็อตห้า turn buff ก็หกเหลี่ยมการการลดเกราะนะครับ บอสใหญ่ก็จะมีการล้าง buff ดีๆออกทั้งหมดหกเหลี่ยมการลดเกราะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วสีสีซึ่งแก้วสีสีนั้นจะเป็นแก้วแพ้ทางสีทั้งหมดนะครับห้า turn แล้วก็จะล็อกโซ่นะครับล็อกโซ่แถวล่างสุดแปด turn หากมีอาบีลองเต็ม max ก็เหลือแค่ห้า turn แล้วก็ในหนึ่งรอบครับของการตีสามารถกดตีได้แค่ห้าตัวนะครับ ตีได้แค่ห้าตัวนะสอง turn นะครับ ทีมนี้ครับใช้เพื่อนเป็นหนวดดำนะครับหนวดดำใหม่หกดาวนะกัปตันก็คือจะเป็นบิ๊กมัมครับบิ๊กมัมหกดาวครับ ไม่มีใช้เป็น เอสยามาโตะก็ได้หรือใช้เป็นไอเจ้าคิดร่างใหม่ได้เหมือนกันนะครับ ลูกเรือครับก็จะมีเบอร์เจครับซึ่งใส่มาเฉยๆแหละคูณแต้มเนาะ ไคโดครับใส่มาเฉยๆครับคูณแต้มครับไคโดเบอร์เจนั้น แค่คูณแต้มนะครับสำคัญก็จะมีแค่บิ๊กมัมเพื่อนหนวดดำแล้วก็ พุดดิ้งจางครับพุดดิ้งจางเอามาเพื่อล้าง buff โซ่นะครับ ล้าง buff โซ่แล้วก็ไอ้เจ้าอ่า ซาโบหรือชื่อซาโบนะครับเอามาเพื่อล้าง buff ช็อตนะครับตัวฟรีนะล้าง buff ช็อตนะครับ ทีมก็มีประมาณนี้เนาะ มาลุยกันเลยครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่าสำคัญก็คือแค่บิ๊กมัมสำคัญแค่หนวดดำเนาะ แล้วก็พุดดิ้งจังแล้วก็ซาโบตัวฟรีนะครับส่วนเบอร์เจสมีไม่มีก็ได้ไคโดมีไม่มีได้เหมือนกันนะครับ ใส่มาเพื่อเพิ่มแต้มนะสองตัวกลางเนี่ย รองบอลนะครับ ก็จะมีการล็อกโซ่นะครับแถวกลางแปด turn หากอาบิลองการล็อกโซ่เต็มนะครับก็จะเหลือแค่ห้า turn เนาะ buff ช็อตนะครับห้า turn กดไม่ตายครับของพุดดิ้งจางครับล้าง buff โซ่ครับและกดไม่ตายของซาโบครับล้าง buff ช็อตนะครับ และกดไม่ตายของไอ้กดซุปเปอร์ไทหรือซุปเปอร์ไทของบิ๊กมัมนะครับ ทำการ buff แล้วก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่ หนวดดำ ล้าง buff ดีๆออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นการล็อกโซ่นะครับแถวล่างสุดนะครับ แปด turn อาบิลองเต็ม max ก็เหลือแค่ห้า turn เนาะ ไม้ตาหนวดดำครับ แล้วก็ซุปเปอร์คาร์ตัวดำครับ แล้วก็ไม้ตายของพิกมัมครับ และโจมตีไปครับ ตรงนี้สามารถกดตีได้แค่ห้าตัวนะครับ ทีมลง Treasure Map ก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมกันดูเนาะ ด่านจริงๆอะนะความยากก็คือแค่บอลลับนะครับบอลลับโมเลียคือยากสุด นอกนั้นก็ถือว่าธรรมดาครับเน้นย้ำว่าหาเพื่อนเป็นหนวดดำซะ หนวดดำใหม่หกดาวช่วยได้เยอะนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงแม้สวัสดีครับ